มา อ่ะก็กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง demonman Channel เด้อวันนี้อยู่ในศึก WCW Monday Nitro นะฮะ นี่ฮะ เปิดตัวมาก่อนเลยฮะ วันนี้ รถสิบล้อเจอรถบรรทุกนะ เอาแมตช์กำหนดหนึ่งยกจากออสเตรเลีย สามร้อยสามสิบ ปอนด์ Bronson Reed นี่ฮะ สายพละกำลัง รุ่นใหม่นะฮะ คนนี้นี่อดีตแชมป์ WWE เอ็น เอ็กซ์ ที North American นะฮะเออ
Absolute
แล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งได้ถ้วย Andre the Giant Battle Royal ปี สองพันยี่สิบสี่ นะเออไอถ้วยนี้นะนี่ก็แทบจะไม่ได้ มีบทบาทเท่าไหร่นะมา นี่สุดยอดฝีมืออีกคนนะคนนี้ นี่เยื่อเขาเรียกว่าสายอ้วน พลิ้วเออ ตัวใหญ่แต่มีพละกำลังแล้วมีฝีมือที่หยุด ยอดเยี่ยมนะเออคนนี้น่าจับตามองนะ มาพร้อม Bronson Reed มารอ นี่วันนี้มาเจอกับถือว่าเป็นไอดอลของเขาก็ว่าได้นะนี่ฮะ นี่ก็เป็นสุดยอดในตำนานอีกคนหนึ่งฮะ สายตัวใหญ่ ฝีมือดีนะนี่จากนิวเจอร์ซีย์สามร้อยเก้าสิบปอนด์ Bam Bam Bigelow นี่ฮะ
Matchup. The competitors
ถือว่ายักษ์ใหญ่ในยุค ที่ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ยุค อี ซี ดับเบิลยู อะ อดีตแชมป์ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู Hardcore เด้อแชมป์ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู Tag Team นะ อดีตแชมป์ อี ซี ดับเบิลยู เหมือนกันนะคนนี้นะแชมป์โลกเลยนะ แล้วก็ได้แชมป์ อี ซี ดับเบิลยู ที วี ก็เคยได้นะ เคยไปปล้ำที่ญี่ปุ่นนะ ได้แชมป์ tag team คู่กับเวเดอร์ด้วยนะ ไอ ดับเบิลยู จี พี นะ ไม่ธรรมดาคนนี้ สายตัวใหญ่ที่ว่าไม่ใช่ใหญ่แค่ตัวนะเออตีลังกาอะไรได้ แมตช์คลาสสิกเขาเยอะมากนะ Bam Bam Bigelow นี่มา พอล้อมอะ Bronson Reed เจอแบมแบมนี่ผมเล่นเป็น Bronson Reed นะ
Bronson Reed in the ring, the master of so-called
เฮ้ยเฮ้ยโดนก่อนเลยเนี่ย
style.
แบมแบมนี่ก็เป็นไอดอลเขาอีกคนหนึ่งนะเออดู จาก
Dividends for Reed so far.
ชุดลายชุด move ต่างๆ นี่เขาระลึกถึงแบมแบมตลอดนะทีบเดี๋ยวเดี๋ยว
Just about any superstar
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเจอเวียง
any legs. We'll see if that smash.
มีเป็น power slam เป็นไงฮะเออยักษ์ใหญ่
But you cannot
ยอดฝีมือทั้งคู่มามานี่เออแบมแบมอะไรนักหนาหนุ่ม
as
อะไร
the
อะไรป๋าใจเย็นป๋าแบมแบมนี่เสียชีวิตไปแล้วนะในปี สองพันเจ็ด นะในวัย สี่สิบห้า ปีนะ ถ้ายังอยู่นี่ก็จะประมาณ ห้าสิบเจ็ด ปีก็ว่าได้นะเออ วันนี้นี่ขอท่านไคโอชินลงมาโลกมนุษย์หนึ่งวันนะ มาเจอ รุ่นน้องหน่อยฮะเออ Bronson Reed นี่อายุสามสิบห้าเออเจอกับไอดอลไอดอลมาป๋าอยากเจอมานานแล้วป๋าอืมลงมาโลกมนุษย์หนึ่งวัน เพื่อจะกำราบ ไอ้รุ่นใหม่เนี่ยฮะเออมาฝึกวิชา ฝึกวิชา แบมแบมอะไรอะไรป๋าใจเย็นฮะป๋าแบมแบมนี่เป็นตัวดาวน์โหลดมานะฮะในตัวเกมจริงๆไม่มีนะฮะ อยากเจอมานานแล้วป๋ามา
Is starting to
อืม เออเหมือนจะยังไม่เคยได้ Hall of Fame นะเออ Bam Bam Bigelow สมัยก่อนนี่ดังมากเลยสมัยก่อนนี่ผม
Ah, clubbing blow to the
เห็นในหนังสือเยอะมากสมัยก่อนพ่อผมดูมวยปล้ำไงเช่าวิดีโอมาดูเงี้ยมีหนังสือมวยปล้ำผมก็เห็นเห็นเขาบ่อยนะเออ รู้สึกว่าเท่ดีนะคนอะไรสักหัวด้วยอือหือเจอศอกฮะ
Elbow finds
เจอ headbutt เคยสร้างแมตช์คลาสสิกมากมายกับแทสมาแล้วใน อี ซี ดับเบิลยู เจอกันเวทีพังมานักต่อนักแล้ว เอ้ยไม่โดนเว้ยวิ่งปะเจอ ดี ดี ที ฮะโดยป๋าเฮ้ยป๋าไปแป๊บนึงป๋าผมพักก่อนฮะป๋าเฮ้ยระวังระวังเฮ้ยป๋าป๋าพุ่งได้ด้วยนั่นไงว่าแล้วพุ่งได้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป๋า มาป๋าอืม เมื่อกี้ป๋าพุ่งใช่ไหมมา อยู่เฉยป๋ามาขอผมขอพุ่งมั่งเสริมแรง นี่พุ่งได้จริงๆด้วยเออนี่ suicide dive มา
And able to
ชุดสีเหมือนกันด้วยมา
like a homing missile.
เจอไอดอลฮะตื่นเต้นเจอไอดอลมา
And he gets set back into the ring.
มา หืม มาดิป๋า จับป๋าแบมแบมลุกมานี่หืมหืมเวียงอาจ turnbuckle มาจับมานี่เจอป๋าอะไรไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม อืออือเตะครับผมเป็น ดี ดี ที เออตัวมาพอกันฮะ แต่แบมแบมนี่จะหนักกว่าแบมแบมนี่เกือบสี่ร้อยปอนด์นะ
He's nowhere near ready to
Bronson Reed นี่สามร้อยสามสิบปอนด์เออ เอาเจอเสียบเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาโอ้ยนี่เป็น vertical suplex Bronson Reed นี่เป็นอีกคนหนึ่งนะที่โดน Triple H เซ็นกลับมานะเออ
Pumping him.
เคยโดนออกไปทีหนึ่งอะโดยวินมาเฮ้ยเจอจับเฮ้ยเป็น power slam โอ้โหหนักๆทั้งนั้นนะแมตช์นี้
That will leave you with bruises.
ปัจจุบันก็เหมือนจะโดนดันอยู่ในลีกอินเตอร์นะ อืมต้องรอลุ้นว่าจะสำเร็จไหมมานี่มาป๋า ไปนู่นอาจ turnbuckle มา จับ เงาแก้อีกแล้วป๋าแก้แล้วไอ้หนุ่มอย่าพึ่ง ไปฝึกมาใหม่ อะไรแก้ทันเว้ยมา จับเสียบดีกว่ามาหมดเรื่องหมดเราเป็น power bomb เออเป็นท่า signature move นะมา โอ้โหพลังหมดพลังหมดแป๊บนึง
Crushing assault.
เดี๋ยวขอขึ้นเชือกฮะท่าไม้ตายสึนามินะมา
Natural disaster.
มันตาไพสึนามิเออเต็มเต็มโอ้ย โอ้ยอ้วกวะดิ
Cliff
หนึ่ง
Reed.
สอง ยางแบมแบมของยางยางไอ้หนุ่มโอ้ยท่าไม้ตายแล้วทนได้ป่าแบมแบม
Only unlikely, downright
โอ้ยเดี๋ยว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 
I can't tell if it's
นี่ไงเราทิ้งน้ำหนักลงไปเออ
or if it's disbelief that is.
ทิ้งศอกซ้ำอีกทีเออหนักนุ้ย ตัวใหญ่ๆนี่ดุดันทั้งนั้นนะดุดัน ดุดันไม่เกรงใจใครมาไป เอออัดไปเดี๋ยวขอตั้งชาร์จก่อนเอาวิ่งไปจับเดี๋ยวเดี๋ยว จับผมมันพลังหมดเอาวิ่งไม่ได้ฮะเดี๋ยวก่อนมาอยู่เฉยมาจับยกขึ้นมานี่นี่เฮ้ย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  ฟาดกับอืมมุมเวที turnbuckle โอ้โหแต่ละดอกนี่หนักๆทั้งนั้นมาป๋าในในป๋าโอ้โหในแต่ป๋าก็ลงมาหาผมมาขอจัดหนักๆไปมา มานี่ไปไหนเตะเหรอหืม อ่า turnbuckle วิ่งไปปามโอ้โหแบมแบมใช่ย่อยฮะ จับเอาเฮ้ยทำไม่ตายปะเนี่ยเฮ้ย เอาเจอ นี่โอ้ แบมแบม piledriver ฮะเดี๋ยวก่อนเฮ้ยทำไม่ตายปะเนี่ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง
Shoulders down.
โอ้โหรอดได้ไง รอดได้ไง
Just kicked
รอดได้ไงเจอกระทืบอีกฮะแบมแบมวันนี้ไอ้หนุ่มทนทนทำไมทนทำไมทนทำไมตายได้เหรอฮะนี่ไงฟันศอกใส่ กระบอกหูเฮ้ยไม่โดนเว้ยป๋าเฮ้ยจะเป็นดีดีที ถ้าเราเล่นตัวใหญ่นี่พลังหมดเร็วเหลือเกินนะนะเราจะวิ่งได้แป๊บๆนะถ้าเล่นตัวใหญ่เนี่ย มันก็ make sense นี่นะเออมา
What's the plan here?
มาป๋า ขึ้นบนเวที เอาเวียงเอาป๋า reverse ไปไอ้หนุ่มเออ ป๋าแป๊บหนึ่งฮะพลังหมดไวเหมือนกันนะตัวใหญ่มา สองนี่เออฮะ ทุบอืม ไอ้จับไอ้นั่นมีพลิ้วไม่โดนไม่โดนครับผมไม่โดนแล้วคันนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเป็น German suplex แต่ละดอกนี่หนักๆทั้งนั้นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยระวังท่าป๋าแกนะระวังเฮ้ยเฮ้ยท่าไม่ตายอีกท่าหนึ่งคือ headbutt นะ กระโดดไม่โดนทิ้งสองไม่โดนมามามา จับมานี่เออท่าไม้ตายอีกท่านะของ Bronson Reed นี่ไงเล่าเออ piledriver ครับ back to body piledriver ท่าไม้ตาย Bronson Reed อีกท่ายางอ้าว
I do not
เอ้ย
how they got up from that.
ป่าก็ทนได้เหมือนกันฮะ
Pure instinct and adrenaline right now.
เอาแล้วคราวนี้แหละ
Just
ต่างฝ่ายต่างทนทำให้ตายได้เสริมแรงกระโดดแอกก็ให้มา ทิ้งน้ำหนักตัวมา สายตัวใหญ่ที่ชอบอยู่แล้วครับอัดหนักกันทั้งคู่มา มันตุมตามดีมาเฮ้ยเฮ้ยอือหือ
This one is
เอ้ย
as there's breath.
เจอโชว์โอ้ยสอมเป้าครับป๋าบอกอือสอมเป้าไอ้หนุ่มต้องฝึกกับป๋าอะไรไม่โดนเว้ยแกทันเว้ยเฮ้ย จับมานี่ จับบิดกลับยกเป็น Samoan Drop นี่มา มาต่อเนื่องครับต่อเนื่องอย่าให้ป๋าแกตั้งตัว จับมานี่ป๋าเวียงเอาเฮ้ยป๋าเวียง reverse แล้วปั๊มไม่โดนไม่โดนบาทาคู่ไปสิเฮ้ยจับกระแทกล้มมา เฮ้ย มามาเราตั้งสติดีๆเฮ้ย jawbreaker ไปอีก แก้ทันเหมือนกันครับผมมานี่ จับเหวียงป๋าอาจ turnbuckle แล้วปั๊มปั๊มแล้วเหวียง clothesline ไม่โดน นี่ไงชนคู่ฮะรถถังกับรถ รถถังกับรถสิบล้อมามาเฮ้ย
His feet, but he won't like what's coming next.
โจกมาโชกอืม โชกอีกอะไรปัดได้โจกเอาเอาดวนดวนดวนมามามาโอ้ยเดือดเดือดจัดแบบนี้ เฮ้ยเอ้าไม่โดนเจอปะโอ้ยแตกอือ
Might need
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยมาดิ ป๋าก็ไม่ยอมมามา ผมก็ไม่ยอมครับป๋า เอ้ยเอาไว้เว้ย อืมมาเฮ้ยป๋าก็ไม่ยอมเว้ยอ่ะได้เว้ยได้เว้ยเออมา ไม่ ใครก็ใครล่ะเฮ้ยถ้าชนะถ้าตบชนะนี่อาจมีสิทธิ์ชนะเลยนะ เอ้ยเอ้ยอะไรนักหนาเฮ้ยมีทำให้ตายทั้งคู่เราอย่าแพ้เว้ย เฮ้ยไม่แพ้โอ้โหแต่เหมือนกันเอารัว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 เร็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 ว โอ้ย เออเอ้ยเอาเอา เอามึนมึนมึนทั้งคู่ใครหายมึนก่อนเว้ย เออใครใครได้ โอ้ยโอ้ยมึนทั้งคู่วะโอ้โหดูดูยืนมึนขยับไม่ได้ยืนมึนก่อน เอาเอาเฮ้ยป๋าหาเงินมามึนก่อนเอาโดนแล้วกูโดนทำไมตายฮะ เฮ้ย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  แบมแบม piledriver เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับ <laughs> ลาก่อนทุกคน
Created a prime opportunity.
เอ้ย เอาให้รอเฉยโอ้โหกูมือยิกอะ เฮ้ย
I think you
คันนี้แหละกู
kick out
เอ้ย
instinct alone.
รอดยังหวุดหวิด รอดจังหวุดหวิดกูรอดได้ไงวะเนี่ย
Called for underhanded
เราจังหวะไอเดียเรามีท่าไม้ตายแล้วส่วนท่าไม้ตายเอาแล้วป๋าขึ้นเชือกเอาละจะท่าไม้ตาย headbutt นะ เออไม่ใช่ว่ะ moonsault เอาไม่โดนเนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละ จับมานี่
Time.
อัดเข้าไปหึ ทุบอืมสึนามิเร็วเร็วเร็วขึ้นเชือกดิเร็ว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  ทำไม่ตายทำไม่ตายสึนามิอ่ะถึงไหมเนี่ยซื้อนะแอก เกยตื้นสึนามิเอ้ยเอ้ยเอาไปเฮ้ยคัดคัดคัดไปเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกกับฝั่งนี้ฝั่งนี้ สึนามิสึนามิเร็วเร็วเหมือน มันตะไคสึนามิเรียบร้อยเร็วกดกรรมการ
Will that clinch this
หนึ่ง
for Reed?
สอง สามโอเคเรียบร้อยครับหวุดหวิดจัดนะ ป่าแบมแบมโอเคฮะยอมก็ได้ฮะหัวแตกทั้งคู่เลยแบบนี้ โอ้ย <laughs> อ่าผู้ชนะได้แก่ Bronson Reed นี่ฮะถือว่าเป็นคนตัวใหญ่ยอดฝีมืออีกคนหนึ่งนะที่น่าจับตามองนะ บิ๊ก Bronson Reed ฮะก็ต้องรอดูนะว่าใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี รอบนี้จะประสบความสำเร็จมากแค่ไหนนะเออ ตอนนี้ก็อยู่ในลีกอินเตอร์ไปก่อนนะนี่ นี่แต่ส่วนตัวผมก็ชอบนะเอออัดหนักอัดมันดีนะตัวใหญ่ เย้โหจัดว่ะอ่าก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนจบนะเออถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อทุกยอดวิวทุกยอดคอมเมนต์นี่จะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากมายเลยนะฮะอ่ะก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ